อันนี้ไปรูดมาใช่ไหมนี่
คลินิกอะไรนะหมอสัตวรรษ
หมอสัตวรรษ
บอกอาการไปมั้งเขาก็ให้ยา เออทำไมไม่ขับมอเตอร์ไซค์ใหม่นะ
แต่เช้า กลัวเขาชำเละอ่ะ <laughs> กลัวเขาชำเละอ่ะอันนี้ของใครนี่ ของอันนุ่น คนเยอะบ่ ทำไมถึงไม่ได้กินข้าวกินปลา
ก็ไปที่ ลงไปตอนเที่ยงพอดี
มันยังปวดอยู่ไหมนี่ มันไอ้นั้นไหมจ๋อมันไอ้นี่ไหมมันถ่ายไหม
ฮะ
มันถ่ายไหม
ถ่ายเหลว
พี่ว่ามันต้องเป็นในนั้นแน่ๆเลย หอยนางรม เพราะว่าวันก่อนมันกินหอยนางรมใช่ไหมพอวันถัดไป
ผมว่าไม่ ผมว่าไม่ นั่นแหละ
มันก็ไปกินชาบู
ไม่ผมว่า เกี่ยวหมดเลยโรคกระเพาะด้วยมั้ง
ไม่สมจังหวะที่ตัวเองไม่กินข้าวเย็นเลยไง
ข้าว
ดูมันมาแล้ว สองตัวมาแล้ว สองตัวมาอีกแล้ว อันนี้ เสี่ยเนกจะพาผู้บ่าวนนไปหว่านปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะคะเนื่องจากเมื่อเที่ยงเราไป ซื้อขี้ไก่อัดเม็ดนะคะเป็นคำสั่งจากพ่อใหญ่นะคะ พ่อถามว่าจะขับรถนี้ไปหว่านปุ๋ยเลยบ่ ก็ขี้เกียจเอาลงนะคะก็ไปรถนี้แหละ <laughs> เอาขึ้นเอาลงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคน ดูยางค่ะเช็คยางก่อน ดูยางเบนก็คือน้องหอบมาตั้งแต่จากปราสาทนะคะแล้วก็ให้ดูนะคะ ให้ดูนะนี่อีกกระปิ๊บเดียวเอง อันนี้คือคำสั่งจากพ่อนะคะให้ไปหว่านปุ๋ยนะเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปหว่านข้าวนะคะที่ บ้านโคกตะเคียนนะคะ ก็เลย เอาเจ้าชาไทยไปนะคะ อันนี้นะคะก็ให้ผู้บ่าวนนไป ขับรถเลื่อนตามเพราะว่าคันนามันเข้ามันขับตามเข้าคันนาได้นะคะแต่ถ้าติดที่ว่ามันไม่ติดไอ้ตรงทางเข้านะทุกคน นั่นแหละมันก็คือขับเข้าก็ไปเลื่อนแล้วก็ไปโรเทให้ เสียเนกนะคะ โอนก็ ไปรอเท เสร็จก็ไปเลื่อนรถไปข้างหน้าแล้วก็เท <laughs> ขึ้นลงขึ้นลง เพราะว่ามันขับรถเข้าไปข้างในนาได้มันไม่ต้องเบรกไกล ครับ
มันลงนาได้
ไม่มันมีทางดิมันมีทางไป ก็เท
แค่ก็ไปกลับไปกลับอย่างนี้นะ
แล้วโอนก็เลื่อนรถไป25ไร่25ไร่อันนี้
กี่ไร่
บ่าย 3แล้วเสร็จไหม
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เสร็จไหมนี่สองคน <laughs> อันนี้เป็นคำสั่งจาก
3 ชั่วโมงว่าเนาะ
พ่อใหญ่นะคะว่าให้พา น้องเคยไปเบรกให้นะคะ อันนี้ก็รีบสู้ฮึบฮึบ กินข้าวอย่างเร่งรีบอยู่บ้านนี้ก็ ลำบากหน่อยนะคะทุกคน รักลูกอ๋อ ตกเด้อ อันนี้จะจับผู้ใหญ่นี่เราจับ เราย่นเด้อ ตกนะคะ อันนี้น้องไปรูดของมานะคะ รูดของใช้มาให้แม่นะคะ พวก ก้อนคานอโลชั่นนะคะ อันนี้ผู้บ่าวนนท์คือรีบ กาแฟ
แม่
อันนี้ไปทำตัวอยู่นะคะผู้บ่าวนนท์ไปทำตัวเสียนิกก็รอนะคะเสียนิกขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนไม่รู้ อันนี้10 ล้อคันนี้ก็จะถูกเนรเทศไปอยู่คอกวัวแล้วนะคะเนื่องจากไม่มีที่จอดนะคะ ก็เอา10 ล้อไปไว้คอกวัวนะคะแล้วก็ได้เอารถดำ2 คันมาไว้ ได้บอกว่า ว่ารถดำ
แล้วพอได้ไหมเข้าทำอันเสร็จก่อนบอก
มันไปได้มันไปจอดได้แล้ว ก็2-3 คันที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ก็คือจอดหมดนะคะ จอดนะคะจอด
เป็นยังไง
หุมด้วย
ไม่เป็นยังไง
ยังไม่หาไม่มองให้ยา
หมอให้ยาอะไรมา
ก่อนบอกว่าไม่รู้
ไหนมัน
ให้ยาแก้ปวดปวดท้องไง
ตก
ไปไหน วางปุ๋ย
เขาจ้างเท่าไหร่
หอยแม่ไป
ไม่เอาหรอกค่าจ้าง มันเงินเยอะแล้วยูทูบ
เนื้อพันเหรียญยังพันเหรียญยัง
เลย50
อุ้ยพี่ว่าได้ยังไงก็ได้อ่ะ
ไหน
เอาไม่เอาเสื้อไอ้นี่บอปิดหน้าบอมันเหม็นได้ขี้ไก่อ่ะ มันมีฝุ่นเยอะด้วยไปเอามา
มาหาพี่มา
เร็วเร็วเร็ว ดูเสียเด็กซื้อสปอนเซอร์ไปแล้วนะคะทุกคน
นี่มานั่งนี่มาเล่นโยกเยกแล้วค่ะมาเล่นโยกเยก
เตรียมพร้อมมาก 2 ขวดนะคะ2ขวดน้องเคยนะคะงานนี้ จัดไป อ่ะลูกนั่ง ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะให้วิ่งตามนะคะทุกคน หลังจากเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นะคะกินอย่างแบบ เร่งรีบนะคะทุกคน เอาจะลงก็ลงบัดนี้ห้วย
อิมลงให้พี่เขานอน
ไอ้นี่ก็ไม่ลงไอ้นั่นก็อยากนอน กันนี้กำลังไปเอาเสื้อปิดหน้าอยู่นะ ทำไมมันหานานแท้วะ เอาลง ลงมา เน่เน่เน่เดี๋ยวก็คว่ำ ปล่อยนะเจ้าอะ
เราไปนอนเปลนั้นไหม
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเสร็จ ไปนะคะสองคนนะคะ โอ้ยรถคอยรถคอย รถเตี้ยแล้วก็ขาไอ้นี้ออกมายังไม่ถึงปีนะคะ ทุกคนบุกไปนาสองรอบแล้วนะคะ ไอ้รถดีๆมีเยอะแยะก็ไม่ยอมเอาไปนะมาเอาแต่รถคอย <laughs> ก็เนื่องจากขี้เกียจยกลงนะคะ ก็ เอาไป หว่านปุ๋ยเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย